ครับสวัสดีครับ ช่อง LSMSport นะครับ วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทั้งโลกนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ สิบสอง มิถุนายน สองห้าหกสี่ เราจะไปที่ฟุตบอลยูโรนะครับ สองพันยี่สิบ รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม บี นัดแรกนะครับ เบลเยียมเจอรัสเซียนะฮะ เวลาการแข่งขันตีสองนะครับ สนามเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนะครับ ประเทศรัสเซียนะครับ เบลเยียมต่อครึ่งครบลูกนะฮะ สภาพทีมทั่วไปนะครับ เบลเยียมวันนี้จัดทีมในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง โดยมีติโบตัวกัวนะครับโรเมโอลูกากู คริสมอร์เทนนะครับ เปเรลกากาลาสโกสนะฮะ แยนฟันตองเก้นะครับ ลงสนามช่วยทีมเบลเยียมได้ในวันนี้ครับ ด้านรัสเซียนะครับ มาด้วยทีม สาม สี่ สอง หนึ่ง โดยมีอันตอนซูนินนะฮะ อันเตมซูบ้านะฮะ อเล็กซานเดอร์โกโลวินนะฮะ จอร์จี้ซิคียานะครับ ลงสนามให้ทีมได้ในวันนี้นะครับ คาดว่าเกมนี้เบลเยียมฟอร์มช่วงหลังดีเยี่ยมนะครับ หลังซิลชัย ห้า เกมซ้อนนะฮะ แม้กำชัยเหลือแค่สองเกมตลอด สี่ เกมหลังที่ผ่านมาและไม่สะดุด สอง เกมจาก สี่ เกมหลังนะฮะ เกมรุกกดสกอร์ได้น้อยนะครับ แต่ผลงานดีนะครับ กวาดชัยมาแล้ว เจ็ด เกมตลอด เก้า นัดหลังที่ผ่านมานะฮะพ่วงผลงานไร้พ่ายนะตลอด เก้า เกมหลังนะฮะ ด้านรัสเซียครับผลงานช่วงหลังเล่นได้ดีนะฮะเพราะการกลับมาเข้าวินนะครับในรอบ สาม นัดหลังทำให้คว้ามาแล้วทำให้คว้าชัยมาแล้ว สาม เกมตลอด ห้า เกมหลังที่ผ่านมาแล้วก็แพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับตลอดการสนาม ห้า เกมหลังที่ผ่านมานะฮะรวมทั้งได้เปรียบได้ในบ้านในกลุ่ม บี ด้วยนะฮะแต่แบบนี้ปีศาจแดงยุโรปนะครับมีคุณภาพสูงนะครับคิดว่าไม่ได้เป็นรองครับมีความเหนือชั้นมากกว่าด้วยซ้ำไปนะฮะคู่นี้น่าอยู่เบลเยียมนะครับแต่ขอดูราคาน้ำไหลแป๊บหนึ่งนะฮะราคาเปิดมานะฮะเมื่อวานเบลเยียมต่อครึ่งครบลูกนะฮะวันนี้ไหลลงเป็นครึ่งลูกครับยังไงก็ต้องหนูเบลเยียมนะครับมีโอกาสเอาชนะสูงครับเปิดเกมมาขอไปเรื่อยครับแต่นักเตะมีความสามารถครับหน้าเป้าก็แข็งแกร่งกองกลางทำเกมลุกดีๆกองหลังก็แข็งแกร่งนะฮะคู่นี้จัดเบลเยียมนะครับคิดว่าน่าชนะได้นะครับคู่ต่อไปครับเราจะไปที่นอร์เวย์นะครับกิไลซิเลียนนะครับคริสเตียนซุนนะฮะเจอออสนะครับเวลาการแข่งขันสองทุ่มสนามคริสเตียนซุนสตาดิโอนะฮะเลไทยออสต่อครึ่งลูกนะครับผลงานการล่าสุดนะคริสเตียนซุนชนะออสมาได้ สี่สาม นะครับส่วนอีกแมตช์หนึ่งนะฮะออสเปิดบ้านชนะคริสเตียนซุนมาได้สองประตูต่อหนึ่งนะฮะวันนี้ครับคริสเตียนซุนนะฮะจัดทีมระบบ สี่ ห้า หนึ่ง นะฮะโดยมีสเตเฟนสลาเวิร์นะครับรับสกอร์ได้ในวันนี้นะฮะด้านออสครับนำทีมโดยยานโฟร์นอร์เนสนะครับวันนี้น่าจับมูซาก้าบาเคนกานะครับที่ยิงช่วยทีมนะครับนัดที่แล้วนะครับพร้อมลงสนามได้ในวันนี้ด้วยครับคาดว่าเกมนะครับคริสเตียนซุนนะฮะหลังออกสตาร์ทพลาดท่าสองเกมติดต่อกันแล้วนะฮะล่าสุด comeback กลับมาได้อย่างสวยงามนะครับราบคาบมาสี่เกมติดต่อกันแล้วนะฮะแถมเก็บ clean sheet มาถึงสามเกมด้วยกันนะฮะส่วนทางกับออสนะครับ ลงเล่นไปสี่เกมเพิ่งเก็บชนะได้เพียงแค่แมตช์เดียวเท่านั้นนะดูแลลูกเกมยังไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่นะฮะเลือกวางคริสเตียนซุนนะฮะมีโอกาสรับตังค์สูงดีกว่าฮะนะราคาน้ำไหลสำหรับคริสเตียนซุนนะฮะเมื่อวานนะฮะเปิดมาที่ครึ่งลูกบวกสิบวันนี้ไหลลงนะฮะเป็นครึ่งลูกลบสิบนะฮะออสนะฮะอันดับสิบคริสเตียนซุนอันดับสามนะครับคู่นี้ก็อยู่คริสเตียนซุนก็ได้ครับถ้ามีต่อน้อยกว่านี้ก็จะต่อน้อยกว่านี้เพื่อความปลอดภัยนะแต่ถ้าไม่มีก็จัดครึ่งลูกก็ได้ครับมีโอกาสออกชนะสูงมากนะครับคู่นี้ให้อยู่คริสเตียนซุนนะฮะทีเด็ดสองตัวนะครับคู่แรกนะครับให้อยู่เบลเยียมนะครับเจอรัสเซียครับต่อครึ่งลูกเท่านั้นนะครับชนะได้ตังค์เลยนะฮะส่วนคู่ที่สองคริสเตียนซุนครึ่งลูกเช่นเดียวกันนะครับชนะได้ตังค์เลยนะครับจัดคริสเตียนซุนนะฮะแนะนำเว็บดีๆครับ แอท แอล เอส เอ็ม เบ็ท เจ็ดแปดเก้า บริการดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฝากถอนภายหนึ่งนาทีแอดมินน่ารักแก้ปัญหาทุกเรื่องการเงินการันตีปลอดภัยแน่นอนนะครับใครสนใจนะครับสามารถคลิกลิงก์ใต้โอเข้ามาได้เลยครับบริการดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฟุตบอลเรามีหลายรายการที่น่าสนใจนะครับแล้วก็มีหลากหลายราคามากๆนะครับท่านสามารถคลิกลิงก์ใต้โอเข้ามาได้เลยครับยังไงนะครับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับ